ช่วงนี้ฮอร์โมนมันพร้อมที่จะออกดอก
มัน
ดอกกระดุมก็จะกลมๆตามลูกเนาะ
อันนี้คือกระดุมใช่ไหมครับ
กระดุมกระดุมอันนี้
ปฏิสนธิแล้วกันครับ
ปฏิสนธิเลย
อ่า
<laughs> เอาเอาเรียบ
ถ้ามันผสมกันติดก็จะได้ห้าหกภูเต็ม
อืมต่อชั่วโมง
สองร้อยลิตรต่อชั่วโมง
สองร้อยลิตรต่อชั่วโมง
สมัยก่อนเราต้องใช้หกร้อยลิตรต่อชั่วโมง
อ่า
อ่าอันนี้เสริมเป็นแนวความรู้ไว้เลยว่า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราทีมงานนายยุ้ย Story และติดน้ำนะครับ จะพากันไปชมวิธีการปัดดอกนะครับในสวน ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองจันทบุรีนะครับ อยู่ตำบลวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งการปัดดอกเนี่ยแต่ละที่เนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่สวนนี้มีวิธียังไงเราไปดูกันนะครับ แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าข้อมูลวันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับชาวสวนมากๆ แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปพบกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแบงค์ติดหนามนะครับ วันนี้อยู่กับนายยุ้ย Story นะครับ แล้วก็อยู่กับ พี่ต้อมนะครับ ที่สวนบุญวาสนานะครับ วังแซมนะครับ จันทบุรีนะครับอ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเฮีย
อ่าก็มาเยี่ยมสวนพี่ต้อมหน่อยเพราะที่สวนผมเองยังไม่ยังดอกยังไม่บาน
ครับ
นะเขาเรียกดอกบานนะ
ครับ
อันนี้พี่ต้อมสวนกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่าแปลงนี้สี่ปีครับ
สี่ปีนะครับ
อ่า สามปีกับสี่ปี
สามปีสี่ปีถือว่าออกดอกอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ยทั้งสวน
ก็ออกดอกร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสวน
ร้อย
ถือว่าอากาศดีนะครับ วันนี้ลมเย็นๆ
อ่า
ตอนนี้เวลา
เดี๋ยวก็จะให้พี่ต้อมพาดู ดอกทุเรียนบานนะเดี๋ยวเราก็จะดูกันเลยว่า
ดู
ครับ
จะทำการผสมเกสรเดี๋ยวเอามาให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ดอกกำลังเริ่มบานครับ
ดอกกำลังเริ่มบาน
คือเราสามารถปาดดอกได้ตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
นะครับ อ๋อ
อันนี้อันนี้เขาเรียกดอกหมอนทองนะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะอันนี้เนี่ยกระดุมก็จะกลมๆตามลูกอันนี้หมอนทองก็จะ
อันนี้ครับ
เรียวๆยาวๆนิดนึงให้อาจารย์ต้อมดูเรื่องของ
อ่าการปาดดอก
การปัดดอกนะฮะ
อ่าก็ปาดเนี้ยไปบนทิ้งล่างทิ้งแค่นั้นเนี่ย
ครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่ามันก็จะช่วยผสมเกสร
เดี๋ยว ค่อยๆ อันนี้คือตรงกลางนี่คือเกสรตัวเมีย
ครับมีแปลกๆอยู่ตัวเดียว
อันนี้คือ อ่าเกสรตัวผู้เกสรเหมือนถ้าเปรียบเทียบเราก็คืออะไรรังไข่ถ้าว่าผสมกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้อันนี้คือผลทุเรียนสมมติว่าดอกเกสรพอได้ผสมกันปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปทำปฏิกิริยากันในนี้
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูละอองเกสรตัวผู้เนาะ
ครับ
มันจะแตกตัวช่วงหกโมง
อ่าหลังห้าโมงครับกำลังดี
โดยประมาณหลังห้าโมงนะ เห็นขาวๆไหมไม่รู้เห็นไหม
อ่าเห็นครับชัดเจนเลย
นะอันนี้คือเกสรตัวผู้มันจะแตกแตกตัวนะ
ครับ
แต่คือถ้าดีเดียวทุ่มหนึ่งเนี่ยน่าจะเยอะเนาะเนี่ยขาวๆนะฮะไม่เกินสามทุ่มที่เราใช้ไม้กวาดช่วยปัดเนี่ยคือมันจะละดอกเกสรตัวผู้
ใช่อ่าไม่เกินสามทุ่ม
รู้สึกจะ
เนี่ยปาดขึ้นปาดลงแค่นั้นเอง ไม่ต้องเน้นอะไรมาก
เนี่ยเกสรเล็กๆจะติดตามนี้นะฮะแล้วมันก็จะไปโดนตรงกลาง
เนี่ย เนี่ย เกส เห็นไหมเกสรเวลาเราปาดเนี่ย
อ่าเนี่ยครับ
เนี่ย
อันนี้คือลอง
อ่ามันผสมกันติดก็จะได้ห้าหกภูเต็ม
อืม
คือลมธรรมชาติแล้วมันอาจจะ พัดมาแล้วเกสรอาจจะปลิวมาติดแค่สองเม็ดสามเม็ดเนี่ย
แตกโดน
อืม
แต่ถ้าปาดโอเค
ครับ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์แน่นอน
คืออย่างนี้โดนแน่ๆโดน
อ่า
ใช่
ชัวร์ๆยังไงก็ต้องใช้ไม้กวาดดีกว่าเนาะ
ดีกว่า
อ่ากี่วัน
ไม่เกินห้าคืน
ห้าคืนพอ
ห้าคืนก็จบพอรุ่นไหนยังไม่บานเนี่ยผมก็ปิดทิ้งเลย
อ
อ๋อ
เออคือเราจะเอารุ่นเดียวให้มันทำงานง่ายการ
ืม
รดน้ำใส่ปุ๋ยพ่นยามก็จะเป็นรุ่นเดียวเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยบานแล้ว
อ่าอ่า
อืม
แต่อันเนี้ยหลงรุ่นมา
อ่า
ครับ
เราไม่เอาออกเราก็ปิดทิ้งไปเลย
คืออย่าง อย่างนี้ตัดสินใจเอาทิ้งได้เลย
อ่าทิ้งไปเลยเพราะเราไม่เอารุ่นนี้
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยตอนนี้
อ่าคุณแบงค์เรียกว่าอะไรให้ทุเรียนมัน featuring กันเหรอ
ให้ให้ทุเรียนมัน featuring กัน
ท่าน
อ่าเนี่ยจะเห็นว่ารุ่นนี้เรามีแล้ว
พอละ
รุ่นนี้ออกมาอีกเราก็ไม่เอาเราก็หลุดทิ้งไปเลย
ครับ โอ
เนี่ย้
โอ้มันสนุกมากเลยนะครับเนี่ย
อ่า
ยืนยันเรื่องของมินิสปริงเกอร์ นะอันเนี้ยอันนี้มันกี่ร้อย
อ่าสองร้อยลิตรต่อชั่วโมง
สองร้อยลิตรต่อชั่วโมงสมัยก่อนเราต้องใช้หกร้อยลิตรต่อชั่วโมง
อ่า
อ่าอันนี้เสริมเป็นแนวความรู้ไว้เลยว่าถ้าเราหกร้อยลิตรเนี่ยมันเหมือนว่าเรา เอาขันนะคุณแบงค์
ครับ
สมมติเราขันกินน้ำปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันหกมากกว่าเรากิน
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าเราค่อยๆใช้แก้ว
ครับ
เนี่ยบางทีเรากินแค่สองแก้วเอง
ค่อยๆค่อยๆจิบไปเรื่อยๆอ่า
อ่ามันก็เข้าสู่ร่างกายได้ ใช่ไหมก็เหมือนเหมือนทุเรียนนี่แหละ
ครับ
ถ้าเราให้ระบบน้ำเยอะมาก่อนเนี่ยมันจะไหล คือดินมันซึมซับไม่ทัน
ไหลออก ครับ
ซึมอยู่ก็
ปลูกเพิ่มขึ้น
อนาคตเดี๋ยววันนั้นเห็นอาจารย์ต้อมพาไปสวนไหนไม่รู้นะผมตามไปไม่ทันเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวเราไปกัน
อ่าสวน สวนของกำนันช้าแปลงนั้นพันหกร้อยกว่าต้น
พันหกร้อยต้น
มีตั้งแต่หกปีถึงสามสิบปี
อืมใช้
ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันใช้ระบบมินิสปริงเกอร์หมดทั้งแปลง
มินิสปริงเกอร์หมดเลย นี่ก็เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งนะที่เราเอาไว้ให้เพื่อนๆที่ติดตามนายยุ้ย Story ได้ดูนะแล้ววันนี้เราก็ ขอขอบคุณอาจารย์ต้อมเนาะ
ครับ
ที่เราพามาดูทุเรียน
ครับผม
ให้ความรู้ต่างๆมากมายคุณแบงค์มีอะไรไหมมีอะไรสงสัยอาจารย์ต้อมถามอาจารย์ต้อมไหม
ก็ รอครับรอตอนนี้รอกระดุมจานต้อมครับช่วงเดือนกุมภา
เดี๋ยวไป
คุยกันแล้วครับ
<laughs>
ทำไปทำตลาด
<laughs> ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมเอาทุเรียนของสวนอาจารย์ต้อมนะครับชื่อสวน
บุญวัฒนาครับ
บุญวาสนาอ่า
บุญวาสนา
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณลูกค้าเพจติดน้ำที่ชิมกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ